2 ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ทุกผู้ทุกคน
คือว่าคนหาจับผิดกับคนเขาเอิ้นว่าคนดีซั่นบ่ แบบนี้นะว่า
ต่อไปนี้มนกะสิบอกไว้เลยเด้อพี่น้อง กะสิพยายามใจเย็นขึ้นเนาะค่ะเนาะ มนบางครั้งมนก็มานั่งคิดนอนคิดอะ ลูกก็นับมื้อใหญ่ ก็สิพยายามเนาะค่ะเนาะ พยายามที่จะปรับตัวให้ดีขึ้น แต่บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดได้หรือบ่เด้อพี่น้องค่ะ แต่ก็พี่น้องก็เป็นกำลังใจให้มนแหน่
จักหน่อยเขาว่าไปโรงเรียนแล้ว
เพราะว่าอะไร มะนาวก็เริ่มโตขึ้นแล้วพี่น้องค่ะ สิ่งใดแบบพ่อแม่พี่น้อง FC มนก็ขอร้องอย่างเดียวแหละ ถ้าพ่อแม่พี่น้องสิแนะนำในทางที่ดี มนก็ย่อมที่จะปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นเด้อ แต่ถ้าจะแนะนำในด้านที่แบบด่ามนแบบเสียๆ หายๆ น่ะ มนก็บ่เอาเด้พี่น้องค่ะ ต้องทำได้จ้ะเพื่อลูกน้องมน ค่ะ พี่สาวคนสวย มนสิพยายามเด้อ มนสิพยายาม ไอ้เพชรว่า <laughs> ไอ้เพชรบอกมน เธอนะต้องเบิ่งลูกเจ้าของ อย่าไปสนใจกับเรื่องไร้สาระ คนอื่นเขาไม่ทำ ไม่ได้หาให้เรากิน ถ้าเราไม่หาเราก็ไม่ได้กิน อันนี้บ่าวเพชรเพิ่นบอกมนดอก ถ้าเฮาท้อ ถ้าเฮาถอย มันก็เข้าทางเขา มันก็จบ เราอะ ชีวิตก็ไม่มีความสุข เพราะฉะนั้นก็ทำตัวเราให้มีความสุข อยากกินอะไรก็กิน อยากไปไหนก็ไป แบบสบายๆ แบบนั้น
ปล่อยตัวไม่ต้องคิดมาก
บ่าวเพชรเพิ่นบอกมนพี่น้องค่ะ ปล่อยผ่าน ถ้าปล่อยผ่านตรงนี้ได้ชีวิตก็จะมีความสุข คิดซะว่าเขาไม่ได้ด่าเราแล้วเขาด่าคนอื่น นี่เพิ่นบอกเฮาเด้อพี่น้อง มันได้เฮ็ดหยังไงมันเฮ็ดเนาะ ถ้ามันบ่เมื่อย มันสิเฮ็ดเฮาตลอดชีวิตบ่ ก็ถามเบิ่งไป แค่นั้นแหละ บ่าวเพชรเราบอกมนพี่น้องค่ะ